ไม่ต้องแปลกใจฮะ ว่าทำไมตลาดหุ้นร่วงอย่างต่อเนื่องนกลงทุนร่วงอย่างต่อเนื่องถึงแม้ทักษิณจะขอนะว่าผมพูดวันนี้แล้วขอให้ตลาดหุ้นช่วยขึ้นกันหน่อย สุดท้ายไม่มีใครเอาด้วยสะท้อนให้เห็นว่ามนต์ขลังสิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของไอเดียของทักษิณแปลกๆฮะ ที่จะให้เอาป่า นะฮะมาสร้างเป็นบ้านมาสร้างเป็นรีสอร์ท บอกว่าไปเคยเห็นในต่างประเทศขึ้นมา ก็อยากจะไอเอาเดียไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างในประเทศไทยและก็มีการพูดคุยแล้วก็สั่งการไปยังรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย
ผมยังเคยคุยกับท่านปลัด ทรัพยากรธรรมชาติว่าเป็นเราอยากเห็นบ้านสวยๆเหมือนเมืองนอกอ่ะ เขามีบ้านบนภูเขา เป็นชั้นๆไป ของเรา ภูเขาเหล่านั้นเป็นป่าสงวนบ้าง ที่หมดสภาพความเป็นป่าแล้ว อย่างเงี้ย ก็สามารถประกวดราคา ให้เช่าให้ให้เช่าเก้าสิบเก้าปีไป ไปสร้าง อะไรขึ้นมาได้สร้างบ้านจัดสรรสร้างอะไรสวยงามเป็นบ้านพักตากอากาศอะไรได้ นะครับสิ่งนี้ก็จะเพิ่มการลงทุนในประเทศ
สิบเจ็ด ปีที่หนีคดีไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ปากดีเหมือนเดิมเลยนะคะ ทักษิณชินวัตรได้กล่าวในงาน Dinner Talk เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทัศนคติของคนไทยบางทีเรียกว่าดัดจริตก็ได้ คือไม่ค่อยอยู่กับโลกความเป็นจริง ขี้เหร่จะตายบอกว่าสวย ตรงไปตรงมาดีกว่า อันนี้เห็นด้วยค่ะ คนไทยบางกลุ่มเนี่ยดัดจริตจริงๆ ที่ยกย่องเชิดชู อดีตนักโทษที่เคยต้องคำพิพากษาว่าทุจริต ไม่ว่าจะเป็นคดี Exim Bank ปล่อยเงินกู้พม่าให้มาซื้อของของตัวเอง หรือคดีหวยบนดินที่ยังไม่ถูกกฎหมายแต่ประกาศใช้ หรือแม้แต่คดีนอมินี เอาคนขับรถเอาแม่บ้านมาถือหุ้นชินคอร์ปแทนตัวเอง ประเภทนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่มีพฤติกรรมทุจริตค่ะ ทุจริตคอร์รัปชัน แต่มันยังมีคนบางกลุ่มเนี่ยที่เขายกย่องเชิดชูโดยไม่สนใจว่าคนคนนี้เขาจะมีคดีติดตัวเขามีทุจริตแบบไหน ดัดจริตจริงๆค่ะ
ทักษิณชินวัตรนะซึ่งก็มีการพูดเรื่องนี้นะครับขณะที่ไปทำการสปีดเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับทักษิณก็พูดนะบอกว่าผมพูดครั้งนี้เนี่ยก็หวังว่าผู้ที่เข้าฟังเนี่ยจากตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยนะฮะจะทำให้ราคาหุ้นไม่ตกหลังจากนี้นะครับปรากฏว่าทักษิณพูดเรื่องนี้ได้วันเดียวตลาดหุ้นร่วงถึง สี่สิบสี่จุดห้า จุดเลยทีเดียวร่วงระเนระนาดเลยนะครับไม่ยอมรับแนวคิดของทักษิณที่ทักษิณสปีชบอกว่าจะเอาพื้นที่ป่าทำบิตคอยน์นะแล้วเอาพื้นที่ป่าเนี่ยมาให้เอกชนในการเช่าในการสร้างบ้านเรือนเหมือนต่างประเทศทักษิณคงลืมไปว่าเหตุการณ์ลักษณะอย่างเงี้ยที่เอาบ้านเรือนเนี่ยไปสร้างอยู่บนภูเขาเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาหมาดๆเหตุการณ์ที่บอกว่าเกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นยังไงทราบไหมฮะน้ำท่วมเชียงใหม่น้ำท่วมเชียงรายน้ำท่วมในภาคใต้สถานการณ์ของประเทศไทยต่างจากฝั่งสหภาพยุโรปที่ทักษิณเดินทางไปต่างจากดูไบที่เป็นพื้นที่ทะเลทรายนะครับต่างจากสหรัฐอเมริกาไทยเป็นพื้นที่ร้อนชื้นนะนะในภาคใต้อะหนาวไม่มีเลยร้อนกับฝนตกอย่างเดียวนั่นหมายความว่าถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ยนะแน่นอนหายนะเกิดขึ้นนะครับการที่เอาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมไปดำเนินการนะแทนที่ว่าจะไปปลูกต้นไม้ให้เพิ่มขึ้นถึงที่ผ่านมาพระพันปีหลวงนะกับในหลวงในรัชกาลที่เก้าท่านเร่งแก้ปัญหาเรื่องป่า ป่าหัวโล้นก็ปลูกป่า ให้มีเพิ่มมากขึ้นแต่ทักษิณเนี่ยต้องการจะไปทำลายป่าให้มากขึ้น และให้ไปปลูกบ้านเยอะๆเขาอยากเห็นแบบนั้น ถ้าเห็นแบบนั้นเป็นอย่างทักษิณว่า หุ้นส่วนไม่ต้องกลัวฮะ น้ำป่า ที่ท่วมจังหวัดเชียงใหม่ ท่วมจังหวัดเชียงรายและท่วมในหลายพื้นที่จะท่วมหนักขึ้นกว่าเดิมฮะ เพราะประเทศไทยร้อนชื้นฮะปริมาณฝนมีมากกว่าฝั่งสหภาพยุโรปที่ทักษิณไปเห็นมา และปริมาณน้ำฝนมีมากกว่า ฝั่งตะวันออกกลางที่ทักษิณเคยไปอยู่อาศัยมา หายนะเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ต้องแปลกใจฮะ ว่าทำไมตลาดหุ้นร่วงอย่างต่อเนื่องนกลงทุนร่วงอย่างต่อเนื่องถึงแม้ทักษิณจะขอนะว่าผมพูดวันนี้แล้วขอให้ตลาดหุ้นช่วยขึ้นกันหน่อย สุดท้ายไม่มีใครเอาด้วยสะท้อนให้เห็นว่ามนต์ขลังสิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใต้ฟ้าแผ่นดินเดียวกัน ตะวันก็มีแค่ดวงเดียวมีพ่อหลวงของเราให้ยึดเหนี่ยวมีเพลงชาติให้ร่วมร้องเพื่อเกี่ยวใจแผ่นดินนี้ต้องมีชาติศาสตร์กษัตริย์ใครบางอาจแยกแผ่นดินนี้ไม่ได้แม้บางทีที่พี่น้องต้องขัดใจ ให้จำไว้เราคือคนชาติเดียวกัน เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสบาง ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดินเป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสบาง ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดินเป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง